ที่เข้ามารับชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนปั๊มในส่วนของยอดวิววิดีโอ IG นะครับซึ่งในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาสอนทุกคนปั๊มนะครับก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับก็จะปั๊มโดยที่ไม่ต้องใช้ส่วนของรหัสผ่านไม่ต้องใช้อะไรทั้งสิ้นนะครับและผมรับประกันได้เลยว่าการปั๊มนะครับของผมปลอดภัย 100% นะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาปั๊มในส่วนของโพสต์นี้เลยนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่มีส่วนของคนดูนะครับซึ่งในส่วนของโพสต์นี้นะครับเพิ่งโพสต์ไปประมาณ 1 นาทีที่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าในคลิปนี้นะครับจะสามารถปั๊มได้จริงและไวขนาดไหนนะครับก็เดี๋ยวมาลองดูกันเลยนะครับก็ก่อนที่จะไปรับชมในส่วนของวิธีการปั๊มนะครับก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับมาก็เดี๋ยวเรามาเริ่มปั๊มกันเลยดีกว่านะครับวิธีการปั๊มของผมนะครับก็ไม่ยากนะครับผมก็จะปั๊มกับเพจตัวนี้นะครับซึ่งในส่วนของ เพจตัวนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำอีกทีนะครับสนใจปั๊มวิว ก็ในส่วนของเพจนี้นะครับก็มีในส่วนของผู้ใช้งานนะครับมากถึง 27,700 คนเลยนะครับในส่วนของผู้ใช้งานนะครับซึ่งถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับในส่วนของเพจนี้ผมรับประกันได้เลยว่าปลอดภัยและไม่เคียนอย่างแน่นอนนะครับด้านล่างนะครับมันก็จะมีส่วนของรีวิวด้วยนะครับสามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้นะครับและในส่วนของบริการของเขานะครับก็จะมีส่วนของบริการเพิ่ม follow IG นะครับเพิ่ม follow IG ต่างชาตินะครับเพิ่มยอดไลค์ยอดวิว IG เพิ่มไลค์แฟนเพจเพิ่มไลค์โพสต์ Facebook เพิ่มวิว YouTube เพิ่มซับนะครับเพิ่มผู้ติดตาม Line OA TikTok Twitter และเพิ่ม follow เพิ่มไลค์เพิ่มวิวทุกโซเชียลนะครับ สนใจปั๊มวิว IG นะครับใช่ครับ ก็ในส่วนของการปั๊มเพจตัวนี้นะครับผมก็ปั๊มบ่อยมากนะครับก็ปั๊มมาหลายรอบเหมือนกันนะครับด้านบนนะครับก็จะมีส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับก็จะมีส่วนของพวกเว็บพวกอะไรด้วยนะครับสามารถเข้าไปปั๊มกันเองได้นะครับใครที่อยากจะปั๊มด้วยตัวเองนะครับก็สามารถเข้าในส่วนของตรงนี้ได้เลยนะครับสามารถปั๊มได้เหมือนกัน อันนี้นะครับก็เป็นในส่วนของ โปรปั๊มยอดวิววิดีโอ IG นะครับก็ราคาจะตามนี้เลยนะครับซึ่งในส่วนของเพจตัวนี้นะครับเราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะปั๊มแบบคนไทยหรือต่างชาตินะครับสามารถเลือกได้หมดนะครับในส่วนของตรงนี้ห้ามนะครับไม่ใช้ส่วนของรหัสผ่านนะครับ ก็ในส่วนของโปรนี้นะครับก็รองรับในส่วนของวิดีโอปกตินะครับก็มีในส่วนของอื่นๆนะครับก็ยอดขึ้นไวนะครับไม่ต้องใช้ส่วนของรหัสผ่านใช้ในส่วนของลิงก์อย่างเดียวนะครับขั้นต่ำ100วิวนะครับสามารถเก็บไว้ใช้ได้นะครับไม่มีวันหมดอายุนะครับ100วิวนะครับก็จะอยู่ที่59นะครับ200วิวอยู่ที่69นะครับ300วิวอยู่ที่79 500วิวอยู่ที่89นะครับ1,000วิวอยู่ที่99นะครับ2,000วิวนะครับอยู่ที่179นะครับแถมฟรีอีก200วิวนะครับ3,000วิวอยู่ที่279นะครับแถมฟรีอีก500วิวนะครับและในส่วนของ 5,000 วิวนะครับอยู่ที่399นะครับฟรีอีก 1,000 วิวนะครับ 10,000 วิวอยู่ที่ 1,299 นะครับ ซึ่งจะแถมอีก 2,000 วิวนะครับ 20,000 วิวนะครับ ก็อยู่ที่ 1299 นะครับ ฟรีอีก 4,000 วิวนะครับมากกว่านี้นะครับ เราก็สามารถสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ก็จะปั๊ม 10,000 วิวนะครับ 10,000 วิวให้ทุกคนได้รับชมนะครับ มาก็สนใจปั๊ม 10,000 วิวก็จะแถมอีก 2,000 วิวนะครับ 699 บาทนะครับ 699 บาท นะครับ ก็ในส่วนของตรงนี้นะครับแอดมินบอกว่าตอนนี้ระบบร้านเรานะครับเสถียรสุดๆนะครับ ซึ่งในส่วนของแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับ หรือเพจตัวนี้เขาก็มีในส่วนของการปั๊มครบจบเลยนะครับ ใครที่สนใจส่วนของบริการตัวไหนนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งส่วนของช่องทางการปั๊มนะครับ ไว้ให้ทุกคนใต้คลิปหรือใต้คอมเมนต์นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของโปรนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะปั๊มแบบคนไทยหรือต่างชาตินะครับ สามารถเลือกได้หมดเลยนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นในส่วนของ QR code นะครับ เราก็สามารถนำในส่วนของ QR code ตรงนี้นะครับ ไปสแกนเพื่อชำระในส่วนของยอดได้เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมนะครับขออนุญาตตัดในส่วนของคลิปวิดีโอไปนะครับ หลังจากที่ได้ทำการชำระในส่วนของยอดนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดในส่วนของคลิปวิดีโอไปเลยนะครับ ครับผมก็ได้ทำการชำระในส่วนของยอดนะครับ ให้แอดมินเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็แอดมินนะครับให้เรานะครับส่งในส่วนของลิงก์ของคลิปที่เราจะปั๊มนะครับ ก็คือในส่วนของโพสต์ตัวนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือลิงก์ที่ผมจะปั๊มนะครับ ก็ตอนนี้ยังมีในส่วนของการรับชมนะครับ อยู่ที่ 1 ครั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ว่าการปั๊มรอบนี้นะครับ จะใช้ในส่วนของเวลานานแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตคัดลอกในส่วนของลิงก์ให้แอดมินสักครู่นะครับคัดลอกไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ส่งให้แอดมินได้เลยนะครับในส่วนของลิงก์ตรงนี้นะครับ มาก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดในส่วนของวิดีโอไปเลยดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าแอดมินนะครับจะปั๊ม ในการปั๊มรอบนี้นะครับ จะใช้ส่วนของเวลามากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของโพสต์ที่ผมเพิ่งจะโพสต์ไปนะครับ ซึ่ง 1 นาทีก่อนนะครับ มาก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดในส่วนของคลิปไปเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวรอแอดมินตอบสักครู่นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดในส่วนของวิดีโอไปนะครับ หลังจากที่แอดมินนะครับได้ทำการเริ่มปั๊มนะครับ หรือไม่ก็หลังจากที่แอดมินนะครับได้ทำการปั๊มให้เราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนี่ยครับ ตอนนี้ยังไม่มีส่วนของคนดูนะครับ มีแค่1คนดูเท่านั้นนะครับ มาก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดในส่วนของวิดีโอไปนะครับ ว่าจะใช้ในส่วนของเวลามากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดในส่วนของคลิปไปเลยนะครับ รอนะครับประมาณ 5 นาทีนะครับ ตอนนี้แอดมินนะครับก็ส่งงานให้เราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของยอดวิวจริงกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้นะครับ ยอดวิวนะครับมาไวมากนะครับส่วนของตรงนี้นะครับจาก 1 วิวนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น 12,358 วิวแล้วนะครับ ถือว่าไวมากนะครับ ไม่ถึง 10 นาทีด้วยซ้ำนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะปั๊มนะครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้งส่วนของรายละเอียดในการปั๊มนะครับ ไว้ให้ทุกคนนะครับใต้คลิปหรือใต้คอมเมนต์นะครับ ก็สามารถติดต่อแอดมินเพื่อรับทำการปั๊มได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะทำการแปะส่วนของช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ ในส่วนของตรงนี้ปั๊มได้จริงนะครับ ไม่ต้องใช้ในส่วนของรหัสผ่านใช้ในส่วนของลิงก์ที่ต้องการจะปั๊มเพียงเท่านั้นนะครับ ก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับในคลิปนี้ สวัสดีครับ